อัปเดตสินค้าเข้าวันที่ เจ็ด เดือน เก้า ปี หกเจ็ด นะครับ รอบนี้จะเป็นสาย พี อี ของ Ashino และสาย shock lead สาย shock lead จะเข้ามา สอง รุ่นนะครับ รุ่นแรกจะเป็นสาย shock lead ของ Dragon ตัวนี้มีตั้งแต่ขนาด ยี่สิบ ปอนด์จนถึง หนึ่งร้อย ปอนด์นะครับ ตัวนี้จะมีความยาว ห้าสิบ เมตร ม้วนละ ห้าสิบ เมตรนะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของอ่า Metaline นะครับ เป็นเบนมิงโก้ในเครือของ Ashino เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มีตั้งแต่ขนาดอ่ายี่สิบ ปอนด์ถึง แปดสิบ ปอนด์นะครับ ความยาว ห้าสิบ เมตรเหมือนกัน ส่วนสาย พี อี นะครับ จะมีเข้ามาหลายรุ่นเลย รุ่นแรกจะเป็นสาย พี อี ของสตองนะครับ สตอง เอ็กซ์ สี่ ตัวนี้จะเป็น multicolor สลับสีทุกๆ สิบ เมตรนะครับ มีตั้งแต่ขนาด ยี่สิบ ปอนด์จนถึง แปดสิบ ปอนด์ ส่วนรุ่นต่อมานะครับ จะเป็นสายของอ่า Power C Power C เอ็กซ์ แปด นะครับ ตัวนี้สลับสีทุกๆ สิบ เมตรเหมือนกัน จะมีเข้ามาตั้งแต่ขนาด ยี่สิบ ปอนด์จนถึง แปดสิบ ปอนด์นะครับ สาย Tycoon เอ็กซ์ สี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายแบบสีเดียวนะ เป็นสีออกสีเขียวขี้ม้านะครับ มีขนาดตั้งแต่ ยี่สิบ ปอนด์จนถึง แปดสิบ ปอนด์ หนึ่งม้วนจะยาว หนึ่งร้อย เมตรนะ สาย พี อี จะยาว หนึ่งร้อย เมตรทุกรุ่นนะครับ สาย พี อี Tycoon เอ็กซ์ เก้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวขี้ม้าเข้มนะครับ มีขนาดตั้งแต่ ยี่สิบ ปอนด์จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ เป็นสายถักเก้านะ สาย พี อี Gabita เอ็กซ์ สี่ ครับ เป็น multicolor สลับสีทุกๆ สิบ เมตรนะครับ ถักสี่จะมีขนาดตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง แปดสิบ ปอนด์ ส่วนรุ่นสุดท้ายนะครับ จะเป็น Gabita เอ็กซ์ แปด นะครับ ตัวนี้สลับสีทุกๆ สิบ เมตรเหมือนกัน จะเป็นถักแปด มีตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง ห้าสิบ ปอนด์นะครับ หนึ่งม้วนจะยาว หนึ่งร้อย เมตรทั้งหมดนะครับ สาย พี อี สนใจสินค้านะครับ ก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้ หรือว่าถ้าเป็นลูกค้าในแพลตฟอร์มก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลย สินค้ามีพร้อมจัดส่งครับ